มากับ ค่ะ มาหนึ่งค่ะ
อ่าสวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ อ่ะสวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติวสอบนะครับพรุ่งนี้เรามีนัดกันใช่ไหมอ่าวันนี้เราก็จะมาติวข้อสอบนะครับ ในการสอบ บทที่ สามนะครับ ในเทอมนี้นะครับ หรือบทที่หกนั่นเองนะครับ เรื่องโมเมนตัมและการชนอ่ะแต่คราวนี้ก่อนที่จะไปโมเมนตัมและการชนเดี๋ยวครูแชร์สกรีนแป๊บหนึ่ง เก่งสี่ข้อบอกเลยสี่ข้อนี้ได้มาสามข้อแบบตรงๆแน่นอนนะครับอ่ะ เนาะเพราะฉะนั้นนะครับการโมเมนตัมและการชนนะครับอ่ะโมเมนตัมและการชนเดี๋ยวก่อน ใน part ของโมเมนตัมและการชนโอ้ยเปิดมาก็เจอแล้วเนี่ยว่าข้อไหนออกสอบเนี่ยอืม เปิดมาก็เจอแล้วเนี่ย อ่า หน้าที่เท่าไหร่นะ อ่าหน้าที่เท่าไหร่นะหน้าที่เท่าไหร่นะ เออแถวๆนี้แหละเปลี่ยนมวลเล็กน้อย อืม ใช่ไหมอ่าดอกจันไว้แล้วเนี่ยนะครับหน้าที่สี่สิบใช่ป่ะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบนะครับจะออกคล้ายๆกับหน้าที่สี่สิบเนี่ยแหละคือให้เราหาความเร็วก่อนชนและให้เราหาความเร็วหลังชนถูกไหมความเร็วก่อนชนของวัตถุนะครับอ่าแล้วความเร็วหลังชนของวัตถุซึ่งวัตถุเนี่ยมันจะมีหลายอย่างนะครับหลายประเภทถ้าเกิดมวลมากชนมวลน้อยเป็นอย่างไรมวลเท่ากันชนกันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มวลน้อยชนมวลมากจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในใน part นี้นะครับกอไก่ขอไข่คอควายเออข้อนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับข้อนี้น่าสนใจมากๆเด็กๆดูอันนี้ครับในในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามวลมากชนมวลน้อยดังนั้นเนี่ยเด็กๆย้อนกลับไปดูที่ครูสรุปให้ อ่าที่ครูสรุปให้นะครับเขาบอกว่าอะไรถ้าเกิดมวลมากชนมวลน้อย มวลมากชนมวลน้อยใช่ไหมครับวัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทางเดียวกัน โดยที่ V หลังชนเนี่ยนะครับ V ของมวลที่สองจะมากกว่า V ของของมวลก้อนที่หนึ่งถูกไหมอันนี้กรณีที่เป็นเนี่ยมวลมากชนมวลน้อยแต่ถ้ามวลเท่ากันล่ะคิดถึงลูกบิลเลียดมวลเท่ากันเป็นไงก่อนชน นะครับไอ้วัตถุที่ถูกชนมันหยุดนิ่งอยู่ใช่ไหมพอเข้าชนปุ๊บเนี่ยวัตถุที่ถูกหยุดนิ่งจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่ากับวัตถุที่ชนส่วนวัตถุที่ชนจะหยุดนิ่งเหมือนเดิมนะครับคิดถึงลูกขาวชนลูกสีแดงเนาะอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ อยู่ในกรณีกรณีสรุปอยู่แล้วนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดมวลมากนะครับ มวลน้อยชนมวลมากล่ะแน่นอนครับมวลน้อยก็ถูกเด้งกลับดังนั้นนะคำตอบที่ที่ที่คิดได้นะครับก็ต้องมีการเด้งกลับนะครับก็คือทิศทางมีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะอันนี้คือกรณีชนแบบผ่านจุดศูนย์กลางมวล อ่ามีโจทย์ข้อหนึ่งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าวัตถุ A เข้าชนนะครับวัตถุ B ด้วยความเร็วเท่าไหร่สิบเมตรต่อวินาทีให้ความเร็วมาแล้ว อ่าเด็กๆให้ความเร็วมาแล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับในแนวในแนวผ่านจุดศูนย์กลางมวลของอ่าทั้งของมวลทั้งสองด้วยนะครับเป็นการชนแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์โอ้ยิ่งง่ายไปใหญ่ถามหาความเร็วหลังชนของทั้ง A และก็ B นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ความเร็วเนี่ยเราหาได้ยังไงนักเรียนนักเรียนจำสมการนี้ได้ไหม อ่านักเรียนจำสมการนี้ได้ไหมสมการว่าไงอ่าสมการนี้ครูพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับพิสูจน์สมการมาจากข้างบนเลยเนาะเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับอ่ะพิสูจน์เอามาพิสูจน์มาแล้วว่าเอ้ยไอ้ วี สองเนี่ยการหาความเร็วหลังชนเนี่ย วี สองเนี่ยหาได้จาก สอง เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง หารด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ถูกไหม อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งถ้าเกิดหนูใช้ วี สองเนี่ย นะครับหนูใช้ วี สอง หนูก็เอาไปหา วี สอง ก่อนพอได้ วี สอง เสร็จหนูก็เอา วี สอง มาแทนค่าในสมการนี้ต่อไปนะครับเพื่อหาอะไรเพื่อหา วี หนึ่ง ซึ่งสมการคือ ยู หนึ่ง บวก วี หนึ่ง เท่ากับ ยู สอง บวก วี สอง ถูกไหม อ่า โหโจทย์ข้อนี้ถ้าไม่ได้นะถ้าถ้าถ้าไม่ได้นะ เออนอนคุยกับรากมะม่วงได้เลยใช่ไหมเพราะครูบอกแล้วครูดอกจันไว้แล้วหน้าที่สี่สิบยังไงก็ออกข้อนี้ ถูกไหมอ่ะอาจจะมีการเปลี่ยนมวล นะครับแต่มันแต่วิธีการเหมือนเดิมอ่ะนะครับแค่เปลี่ยนมวลนะครับดูซิว่าถ้าเกิดมวลเปลี่ยนมวลเท่ากันชนกันมวลน้อยชนมวลมากมวลมากชนมวลน้อยอะไรที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่มันเกิดหลังจากการชนดังนั้นเด็กๆใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมได้นะครับ กฎอนุรักษ์ โมเมนตัม อ่า ไอ้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็บอกโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชนเด็กๆต้องวาดรูปใช่ไหมเด็กๆก็วาดรูปสิว่าก่อนชนน่ะมันเป็นยังไง สถานการณ์ก่อนชนเป็นยังไงสถานการณ์ขณะชนเป็นยังไงหลังชนเป็นอย่างไรโอเคนะ นะครับข้อนี้นะครับ หวังว่าน่าจะได้นะหน้าที่สี่สิบนะครับ อ่าข้อห้าหน้าสี่สิบเนี่ยนะดูนะกอไก่อันนี้ให้ไปเป็นการบ้านให้ลองทำมาด้วยนะครับใครทำก็ได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ถูกไหมอ่ะเด็กๆดูนะครูจะครูจะเลือกใช้นะครับเลือกใช้สมการข้างบนเนี่ยที่ครูอ้างอิงถึงเนี่ยนะครับก็คือสมการในการหาความเร็วหลังชนของมวลก้อนที่สองใช่ไหมที่พิสูจน์มาให้แล้วคือ วี สอง เท่ากับ สอง เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวกด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ใช่ไหมผลบวกของผลรวมของ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ถูกไหมอ่าหลังจากนั้นถ้าหนูได้มาแล้วหนูได้เสร็จแล้วหนูก็ไปแทนหาค่าจากสมการ ข้อนี้ครูขออนุญาตไม่บอกมากนะครับ เพราะเน้นย้ำไปแล้ว อ่า ข้อนี้เน้นย้ำไปเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ และตรงนี้ออกอะไรอีกนะครับ หนึ่งข้อข้อนี้นะ ดอกจันไว้เลย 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 คืนนี้ไม่รู้จะทำอะไร คืนนี้ก็ทำอันเนี้ย ข้อนี้ไปก่อน อย่างน้อยก็ต้องได้ข้อนี้แหละนะครับ มันอาจจะเยอะนิดนึงนะ มันอาจจะเยอะนิดนึง แต่การการที่มันเยอะเนี่ย มันไม่ได้ยากนะครับ มันแค่ละเอียดครูอาจจะต้องการหาขั้นตอนเอ่อหาความละเอียดนะครับของมันเนาะอ่ะอีกข้อหนึ่งนะครับ ให้เด็กๆไปดูเรื่องของการหาแรงดลและการดล แรงดลคืออะไร แรงดลคืออะไรครับ โมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปในหนึ่งหน่วยเวลาถูกไหมโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปในหนึ่งหน่วยเวลา อันนี้คือแรงดลก็คือผลต่างโมเมนตัมหารกับเวลาที่ช่วงที่โมเมนตัมใช้ โอเคนะ อันนี้แปลว่าอยู่อีกข้อหนึ่งแล้วนะเด็กๆ อ่า แปลว่าโจทย์ข้อนี้บอกง่ายๆเลยสั่งหาแรงดลกับสั่งหาการดล ส่วนการดลสั่งการดลก็คือใช้อะไร ใช้ impulsive ใช่ไหมอ่า ใช้ตัว I ใช่ปะซึ่งการดลตัว I เป็นเกิดเกิดจากอะไรผลคูณระหว่างแรงดลคูณกับเวลา ใช่ไหม พูดง่ายๆว่า impulsive ก็คือผลต่างโมเมนตัม delta P โอเคไหมอ่าเพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะครับ ระหว่างแรงดล แรงดลคือผลต่างโมเมนตัมหารด้วยเวลา ส่วนการดล impulsive เท่ากับผลต่างโมเมนตัมเฉยๆ โอเคนะ อ่า อันนี้ออกข้อหนึ่งนะครับ อ่ะ เด็กๆมาดูง่ายๆครับ ข้อนี้มันข้อนี้ไม่ไม่ได้ยากและก็ซับซ้อนเท่าไหร่ อ่ะ ดูโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปจงหาแรงดลแล้วก็หาการดล เดี๋ยวหาโจทย์ข้อไหนดีเนาะ
นางเพลงพอมีเสียงที่หลายชอบนางการถาม
เอ่อ
บอกเลยถ้าพยาบาลถามในตอนไปตั้งนะบอกหนึ่งที่ถามหรือไม่ถามแล้วถ้าเขาถามว่าทำไมโอ้ยไม่คนชอบบอกว่าได้คนชอบดูถึงได้ไม่ได้
อ่ะ เด็กๆดูข้อข้อนี้นะครับ ข้อนี้ครูขออนุญาตไม่ได้ลงรายละเอียดมาก เพราะว่าอะไร ถ้าลงรายละเอียดข้อนี้ก็เต็มไปหมดแล้วสิ ก็เต็มทุกข้อสิ อ่ะ แรงดลกับการดลเอาไปดูเอาข้อหนึ่งก็ได้ จงหาขนาดของแรงอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆก็ไปย้อนกลับไปดูสิ เฮ้ย แรงหาได้ยังไง แรงหาได้จากผลต่างโมเมนตัม โมเมนตัมหาได้ยังไงล่ะ นักเรียนก็ต้องดูว่าโมเมนตัมของวัตถุ ก็เป็นต้องเอาโมเมนตัม โมเมนตัมเกิดจากผลคูณระหว่างมวลกับความเร็วถูกไหม ก็ต้องเอาความเร็วหลังก่อนลบด้วยความเร็วก่อน ใช่ไหมอ่ะ ดูได้ไงว่าหลังก่อนก็ดูที่สถานการณ์ก็ดูว่าจากรูปอ้างอิงนะครับ อ่า เด็กๆสามารถอ้างอิงจากดูตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า ดูตรงนี้ได้เนี่ย ไกลไกลขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวห้องอื่นเขาว่าเราเนี่ย guideline ข้อสอบขนาดนี้อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็แค่หาการหาแรงดลนะครับ เด็กๆหาจำเด็กๆดูสมการนี้ไว้หันการหาแรงดลนะครับ ไปดูในข้อในสมุดในหนังสือก็ได้ครับ ในหนังสือก็มีสมการในการหาแรงดลอยู่พอสมควรนะครับ แรงดลเกิดจากผลต่างโมเมนตัมนักเรียนก็เอาโมเมนตัมหลัง ชน นะครับ หรือโมเมนตัมหลังจากที่มันเกิด การกระทำ นะครับ ของวัตถุเนี่ยนะครับ ลบด้วยโมเมนตัมก่อน นะครับอ่าดูสถานการณ์ด้วยอย่างเช่นข้อนี้ เราบอกว่าพอมันเคลื่อนที่อยู่มันหยุดนิ่งใช่ไหมครับ มันหยุดนิ่ง พอนั้นหยุดนิ่งโมเมนตัมหยุดนิ่ง ก็แปลว่าความเร็วที่มันหยุดนิ่งเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมข้างหลังเนี่ยนะครับ มันก็มันก็มันมันมันไม่มีความเร็วใช่ไหมไม่มีความเร็วความเร็วเป็นศูนย์เพราะความเร็วเป็นศูนย์ก็ทำให้โมเมนตัมของ อ่า เป็นศูนย์นั่นเอง พอมันเป็นศูนย์เสร็จเนี่ยมันเหลือลบ mu ถูกไหมเนี่ยนักเรียนดูทิศทาง ลบ mu ก็นักเรียนก็หารด้วยเวลาแค่นั้นเองครับ นักเรียนก็จะสามารถหาแรงดลได้ ส่วนการดล impulsive ก็คือแค่ผลต่างโมเมนตัม นะแค่ผลต่างโมเมนตัมนักเรียนก็สามารถหาแรงดลหาการดลได้นะครับ โจทย์ข้อนี้ไม่ยากน้อยกว่าข้อที่แล้วเยอะมากนะครับ แต่ก็หวังหวังว่าเด็กๆจะ จะจะทำได้นะครับ บอกชี้เป้าขนาดนี้แล้วเนาะอ่า คือมันไม่ได้ซับซ้อนโจทย์ข้อนี้ไม่ซับซ้อน คือถ้าถ้าบอกก็คือ เอาโจทย์มาบอกเลยดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้ให้นักเรียนลองกลับไปทำข้อหนึ่งนะครับ อ่าข้อหนึ่งข้อสองลองไปดูมานะครับ ข้อหนึ่งข้อสองนะครับอ่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยนะลองไปหามานะครับ ก็สามารถหา impulsive ได้หา หาการดลหาแรงดลได้โอเคไหม โอเคเนาะจบไปแล้วสองข้ออีกข้อหนึ่ง อืมข้อนี้คืออะไร ฮะ อีกข้อหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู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 โจทย์ข้อนี้ อืมอ่ะ นักเรียนเคยเอ่อเรียนเรื่องกล่าวของการชนแบบไม่ยืดหยุ่นแล้วถูกไหม คือการชนแล้วเกิดการเปลี่ยนรูปเอาพูดง่ายๆนะครับเปิดชนแล้วการเปลี่ยนรูปดังนั้นออกข้อนี้ครับ ดอกจันครับหน้าสี่สิบสองดอกจันไว้ ไม่รู้จะดอกจันยังไงแล้ว นะครับ ดอกจันหน้าสี่สิบสองไว้ ไอ้หน้าสี่สิบสองเนี่ยก็คือจากกฎอนุรักษ์โมเมนตัมบอกว่าไงโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชนถูกไหม อ่าแต่นักเรียนต้องดูสถานการณ์ก่อนอย่างเช่นข้อที่เจ็ด อุ้ยข้อเจ็ด อย่างเช่นข้อเจ็ด ไม่พูดเยอะ ดูดอกจันเอาก็แล้วกัน นะครับอย่างเช่นข้อเจ็ดเนี่ยถามว่ามันหลังชนมันเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไหม มันเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเหตุผลเพราะอะไรก่อนชนเนี่ยมันมีถุงทรายอยู่เฉยๆอ่าถุงทรายเนี้ยแยกเอามามากับลูกปืนถูกไหมลูกปืนเนี่ยพุ่งเข้าชนถุงทรายดังนั้นเนี่ยก่อนชนสถานการณ์ก่อนชน A เนี่ยคือก่อนชนถูกไหม เด็กๆก็วาดรูปให้ต้องวาดรูปนะครับไม่วาดรูปถูกตัดคะแนนเลยนะอ่ะพอหลังชนเนี่ยมันเกิดอ่ะนักเรียนบอกว่าอ่ะมันก็ยังเป็นถุงทรายอยู่นี่ครู เด็กๆครับการที่มันจะเป็นถุงทรายเนี่ยเด็กๆสังเกตว่ามวลของลูกปืนมันเข้าไปอยู่ในถุงทรายแล้วแสดงว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง โอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นคือหลังชน อ่าอันนี้คือสถานการณ์หลังชนเพราะฉะนั้นก่อนชนกับหลังชนนะเด็กๆทำยังไงเด็กๆก็ต้องหาเด็กๆก็เด็กๆก็ดูก่อนว่าเฮ้ยมันเกิดการมันเกิดการอะไรครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงความสูงด้วยนะเพราะว่าอะไรถุงทรายมันเกิดการเหวี่ยง อ่าถุงทรายมันเกิดจากการเหวี่ยงคือความสูงจาก A ไป B ที่ความสูงยี่สิบเซนติเมตร โอเคนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องหาก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าเฮ้ย เด็กๆต้องดูด้วยว่าสถานการณ์ก่อนชนกับเท่าหลังชนมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก่อนชนเนี่ยมันมาด้วยมวลสองก้อน นะ ก่อนชนสองก้อน นะก็จะมี เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ยู สอง ถูกไหมแต่พอหลังชนมันไปด้วยมวลก้อนเดียวกันมันติดกันไปแล้วอ่ะมันกลายเป็นมวลรวมมันก็แปลว่า เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณกับความเร็วไปด้วยความเร็วเดียวกัน ใช่ไหมอ่าไปด้วยความเร็วเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้น นะเพราะฉะนั้นนะครับเด็กครูก็เลยเลือกใช้สมการนี้เพื่อที่จะหาอะไรเพื่อที่จะหาความเร็ว นะเพื่อที่หาความเร็วเพราะฉะนั้นเด็กๆดูก่อนนะครับว่าเฮ้ย ครูกำหนดให้ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่แต่ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมันมวลมันมวลมันมาเป็นกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ลูกปืนเนี่ยมวลมาเป็นกรัมต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลกรัมก่อนโอเคไหมอ่าเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมก่อนนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็ม สอง เนี่ยมันเป็นกิโลกรัมอยู่แล้วไม่เป็นไร โอเคไหมอ่าไปเอ่อความสูงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ความสูงเนี่ยมันให้เป็นเซนติเมตรแต่ความสูงต้องเป็นเมตรถูกไหมเออความระยะนะครับระยะเป็นเมตรเพราะฉะนั้นก็เป็น ศูนย์จุดสอง เมตรปกตินะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ใช้สมการเลือกใช้สมการนี้ลงมาเลย อ่าแต่การเลือกใช้สมการนี้เนี่ยนักเรียนต้องดูด้วยว่าเฮ้ยวัตถุก่อนที่มันจะถูกชนเนี่ยไอถุงทรายเนี่ยก่อนที่มันจะถูกชนเนี่ยมันหยุดนิ่งแสดงว่า U เป็นศูนย์ นะครับ ยู สอง เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นพจน์นี้ทั้งก้อนตัดทิ้งได้เลยมันก็จะติด สมการ ยู หนึ่ง กับ V อยู่ ใช่ไหมเพราะเรารู้แค่มวลถูกไหมอ่านะครับมันก็รู้มันเราเราก็ติด ยู หนึ่ง กับ V ไว้นะครับแล้วเราก็จะได้สมการนี้มาเป็นสมการที่หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปพิสูจน์จากกฎอนุรักษ์ พลังงานถูกไหม เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงความสูงมันเกิดพลังงานศักย์โน้มถ่วงถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นพลังงานศักย์โน้มถ่วง นะครับอ่าไปดูนะจากพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือที่จุด A เนี่ยก่อนชนเนี่ยนะครับนะมันจะมีพลังงานอะไรพลังงานจลน์เพราะมันมาด้วยความเร็วใช่ไหมพอหลังชนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงความสูงมันเกิดการเปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงอ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆก็แทนค่าลงไปเลยนะครับแทนค่าแต่มวลเนี้ยเด็กๆครับมวลนี้คือมวลของวัตถุทั้งสองก้อนก็ต้องเป็น เอ็ม หนึ่ง บวกกับ เอ็ม สอง ถูกไหมดังนั้นมันเลยตัดกันได้พอมันตัดกันได้เสร็จเนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่าเอ้ยอันนี้สองมันหารอยู่ตบขึ้นไปคูณนะครับมันก็เลยได้ v กำลังสองเนี่ย นะครับ v กำลังสองเท่ากับ สอง จี เอช ใช่ไหม v กำลังสองเท่ากับ สอง จี เอช ถ้านั้น v เดียวก็เท่ากับ root สอง จี เอช เพราะฉะนั้นก็แทนค่าได้เลยว่าอ่า g เท่าไหร่ควรให้ใช้ g เป็นสิบใช่ไหมมันจะได้คิดไว้ง่ายๆไวๆเนาะนะครับคูณสองก็คำตอบคือ root สี่ root สี่คือคำตอบคือสองเมตรแปลว่ารู้ว่าแล้วว่าความเร็วหลังชนเนี่ยนะครับความเร็วหลังชนมีค่าเป็นสองเมตร per sec เด็กๆก็เอาตรงเนี้ยเข้าไปแทนในสมการแรกใช่ไหม อ่าเข้าไปแทนในสมการอะไร ยู หนึ่ง เท่ากับ อ่าก้อนที่เราคิดได้มา v ใช่ไหมก็เราได้ v มาแล้วแทนมาก็เราเด็กๆจะได้ความเร็วต้นออกมา ก็สรุปตอบถ้าไม่สรุปตอบ หายไปเลยนะ นะครับหายไปเลยนะเพราะฉะนั้นทำข้อนี้มายาวเหยียดนะครับ ประมาณ สอง เอ สองหน้าได้เพราะฉะนั้นทำหน้าสองหน้าลืมสรุปตอบคะแนนหายไปเลยเนาะเพราะฉะนั้นต้องสรุปก่อนว่าเฮ้ยความเร็วก่อนชนกับความเร็วหลังชนเป็นอย่างไรเพราะเราหา ยู หนึ่ง แล้วเราก็ถามหา v เพราะฉะนั้นความเร็วหลังชน ยู หนึ่ง เนี่ยเอ้ยขอโทษความเร็วก่อนชนเนี่ยก็ลูกปืนก่อนชนกระสอบมีความเร็วมาเท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อยแปดสิบสองเมตรต่อวินาทีอ่ะ ไกด์อีกอย่างหนึ่งบางอย่างอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนมวล แต่รูปแบบไม่เปลี่ยนนะครับบอกเลยว่ารูปแบบไม่เปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนมวลเปลี่ยนความเร็วเปลี่ยนความสูงค่าที่ได้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว โอเคไหมโอ้โหนี่บอกไปแล้วสามข้อนะสองข้อแบบเน้นเน้นเน็ตเน็ต ก็ไม่อยากให้สองข้อนี้พลาดนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือไปใช้ความสามารถนะเพราะว่า impulsive กับ แรงดลมันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับเออ อ่ะอีกข้อหนึ่งครูบอกแล้วว่าครูจะออกการระเบิด การระเบิด สองข้อนี้แหละสอนไปสองข้อจะให้ออกข้อไหน เราไปเดามาสิว่าครูจะออกข้อไหน เดาซิติ๊กตอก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  ครูบอกว่าถ้าเป็นข้อแรกเนี่ยวัตถุตกลงมาในแนวดิ่งปกติเลย อ่าวัตถุตกลงมาในแนวดิ่งแล้วเกิดการระเบิดแยกตัวเป็นสองซีก สองซีกนี้ก็ไปด้วยความเร็วต่างกันทิศทางต่างกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องบอกบอกว่าเอ้ยโมเมนตัมก่อนระเบิดเป็นยังไงนักเรียนสังเกตโมเมนตัมก่อนระเบิดเป็นยังไงครับ มันมาด้วยมวลก้อนเดียวกันถูกไหมมาด้วยมวลก้อนเดียวกันแล้วหลังจากนั้นแยกเป็นสองส่วนเท่ากันเด็กๆพอแยกเป็นสองส่วนเท่ากันเพราะเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ก็เท่ากับต้องเท่ากับมวลรวมส่วนด้วยสองใช่ไหมกระหารสองอ่า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เท่ากันนะ อ่าแล้วก็รู้อะไรอีกรู้ว่าเอ้ยแต่ละจุดเนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่นะครับดูทิศทางของความเร็วหลังจากนั้นเด็กๆก็มาดูเลยว่าก่อนระเบิดเนี่ยมันมาด้วยมวลก้อนเดียวแปลว่ามันมีแค่ m กับ u อย่างเดียว พอหลังระเบิดมันแยกเป็นสองก้อนเด็กๆก็ต้องดูทิศทางมาด้วยนะ เออเด็กๆต้องดูทิศทางนะเพราะฉะนั้นทิศทางของความเร็วถ้ามันมีทิศทางทิศทางกับความเร็วเดิมของมันก็เป็นบวกได้ถูกไหมแต่ที่นี่อันนี้เขาบอกแล้วว่าทิศทางตรงข้ามกับทิศความเร็วเดิมทิศทางของ วี ศูนย์ ก็เลยเป็นลบถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นครูก็เลยเอากลับเข้าไปแทนนะครับคำนวณไอเอ่อโมเมนตัม นะครับดังนั้นโมเมนตัมมวลคูณกับความเร็วเพราะฉะนั้นมวลคูณกับความเร็ว เนาะ ดึงตัวร่วมได้นะ อ่าอันไหนดึงตัวร่วมอันนี้ครูดึงตัวร่วม เอ็ม สอง เพราะฉะนั้น อ่า เอ็ม สอง เนาะเพราะฉะนั้น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เดี๋ยวก็คือย้ายข้างไปมวลมันตัดกันได้นะครับมวลมันตัดกันได้ดังนั้นเด็กๆก็จะได้ความเร็ว หลังระเบิดนะครับความเร็วหลังระเบิดนะครับอ่าความเร็วหลังระเบิดแต่ถ้าเกิดครูออกข้อนี้ข้อเก้า ครูบอกแล้วนะครูสอนสองข้อนะ ระเบิดเนี่ยสอนไปสองข้อมันก็ต้องออกมาเลือกข้อเลือกมาข้อใดข้อหนึ่งอะแนวเนี่ยแต่ข้อนี้มันดันเชื่อมโยงแบบ projectile ที่เพิ่งเรียนจบไปถูกไหม เราเพิ่งเรียน projectile จบไปไอการเคลื่อนที่แบบ projectile บอกว่าอะไร มันความเร็วมันเคลื่อนที่ไปได้สองแนวแกนถูกไหมความเร็วในแนวแกน x คงที่ใช่ไหม อ่าแต่ความเร็วในแนวแกนแกน y มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอแต่ความแต่ความเร็วในแนวแกน y ที่ตำแหน่งสูงสุดคือมันไปมันไปต่อใน y ไม่ได้แล้วอะแปลว่าความเร็วในแนวแกน y ที่ตำแหน่งสูงสุดมีค่าเป็นศูนย์ถูกไหม อ่ะ ดังนั้นนะครับเด็กๆดูนะ โจทย์ข้อนี้บอกว่า projectile มาด้วยความเร็วเท่าไหร่ สี่ ยู พอถึงตำแหน่งสูงสุดเด็กๆต้องรู้เลยว่าความที่ตำแหน่งสูงสุดเนี่ยความเร็วในแนวแกน y มีค่าเป็นศูนย์แต่ความเร็วในแนวแกน x ยังมีค่าคงที่หรือคงตัวอยู่เสมอ ใช่ไหมพอมันแยกไปออกสองส่วนนะครับสองส่วนข้อนี้ใบ้ guideline ไว้กันละกันมีรูปให้เด็กก็ดูแล้วกันว่าครูออกรูปไหน เออ guideline วาดรูปมาให้แล้วกลัวนักเรียนสับสน นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นวาดรูปมาให้แต่นักเรียนต้องเขียน free body diagram นะครูวาดรูปคร่าวๆมาให้โครงสร้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆก็เขียน free body diagram ให้ได้นะอ่าใส่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ทิศทางการเคลื่อนที่ทิศทางของแรงต่างๆโอเคไหมอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะกดอนุรักษ์โมเมนตัมเหมือนกันโมเมนตัมก่อนระเบิดก็เท่ากับโมเมนตัมหลังระเบิดถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นก่อนระเบิดก็มาด้วยมวลก้อนเดียวก็เป็น M เอ็ม หนึ่ง ไป เอ็ม เอ็กซ์ ไปมา M เดียว M กับ U แต่พอหลังระเบิดเป็นไงเด็กๆหลังระเบิดเนี่ยเด็กๆก็จะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยพอหลังระเบิดนะครับ อันไหน มันไปทางไหน เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนสังเกตนะ วี หนึ่ง เนี่ยมันตกลงมา วี หนึ่ง มันตกลงมาแต่ก่อนที่มันจะตกลงมามันหยุดนิ่งก่อนใช่ไหมอ่าเราก็จะสามารถบอกได้เลยว่าความเร็วที่ตำแหน่งสูงสุดในแนวแกน y มีค่าเป็นศูนย์นี่ไง โอเคไหม ความเร็วที่ตำแหน่งสูงสุดในแนวแกน y มีค่าเป็นศูนย์ อ่าต่อไปหา เอ็ม สอง อ่าเพราะฉะนั้นหา เอ็ม สอง เอ่อ เอ็ม สอง มีเท่าไหร่ m ส่วนของ m จาก m ส่วนสองใช่ไหม ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นก็ได้ v สอง มาแล้ว ย้ายสองขึ้นไปคูณ ย้าย m ลงมาหาร เด็กๆก็จะได้ v สอง m ตัด m ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสี่ นะครับ สี่ u คูณกับสอง เพราะฉะนั้นก็จะได้ แปด u ได้ความเร็วนะมีค่าเท่ากับกี่เท่าครับ ส่วนที่สองมีค่าเป็น แปด u ส่วนแรกมันมาด้วยความเร็ว สี่ u ส่วนที่สองไปด้วยความเร็ว แปด u แปลว่ามีค่าเป็นสองเท่าจากความเร็วเดิม แค่นี้เอง โอเคไหมสี่ข้อเน็ตเน็ต อ่าทบทวนนะ ข้อแรกออกอะไร การชนของมวลเท่ากันมวลมากชนมวลน้อยมวลน้อยชนมวลมากเป็นการชนแบบยืดหยุ่นผ่านจุดศูนย์กลางมวล อ่าทบทวนนะ ข้อที่สองออกอะไรไป การดลแรงดล ข้อที่สามเมื่อกี้เลย ข้อเมื่อกี้เลย ใช่ไหมครับเออการชนแบบไม่ยืดหยุ่นก็คือมีการชนชนแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง อ่าการชนแบบไม่ยืดหยุ่นข้อนั้นยากสุดนะยากสุดเยอะสุดด้วย และอันที่สี่การระเบิดการระเบิดไกด์ไปสองข้อให้ไปดูมา ข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยแหละแถวแถวนี้แหละ ลองเดาจะลองเดาครูก็ได้นะครับ ว่าครูจะออกข้อไหนอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับหากอยากให้นักเรียนทุกคนนะ อันนี้ guideline แล้วนะพรุ่งนี้เจอกันนะครับ ในห้องสอบนะครับ ใครดูก็ได้ ใครไม่ดูก็ไม่ได้นะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสีย โอเคไหมทำลองฝึกทำแบบฝึกหัดนะครับ ฟิสิกส์ก็คือถ้าทำเยอะก็ได้เยอะ โอเคไหมลองฝึกทำบ่อยๆ ก็จะได้ก็จะได้ คุ้นชินนะครับ กับโจทย์เนาะอ่ะโอเค เพราะฉะนั้น ให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ เดี๋ยวครู stop บ๊ายบายโชคดีเดี๋ยวอัพคลิปให้